สวัสดีวัยรุ่น Forbidden Land หายหน้าหายตาจากคอนเทนต์ monhun ไปนานเลย แต่วันนี้ผมกลับมาแล้วพร้อมกับคู่มือมอนตัวเบิ่มๆหลังอัปเดต Title Update 4ไปแล้วหลายคนคงน่าจะได้หวดกับ gogmazios กันบ้างแล้ว ผมคิดว่ามันคงไม่ได้ยากบ้าบอเหมือนกับไอเห็บหมาโอเมก้าแน่นอน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูข้อมูลและรายละเอียดสำคัญ สิ่งที่ควรรู้ สิ่งที่ควรระวัง และเทคนิคต่างๆในการรับมือกับ gogmazios อย่างมีประสิทธิภาพ ผมมั่นใจว่ารายละเอียดในคลิปนี้จะละเอียดมากพอที่ทำให้หลายๆคนที่เล่นไม่ผ่านหรือว่ารู้สึกว่ามันยากก็สามารถรับมือกับมังกรตัวนี้ได้สบายๆ เราไปดูกันเลยครับ อ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่สนามเรามาดูข้อมูลต่างๆที่ควรรู้และเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้กันครับ ผมจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นเฟสนะ โดยเฟสการต่อสู้จะมีทั้งหมด 3 เฟส เฟสแรกคือสู้กันบนลานข้างล่าง เฟสที่ 2 คือขึ้นไปบนเวทีด้านบน และเฟสที่ 3 ก็คือปีนขึ้นไปงัดกันบนยอดเขา แต่ละเฟสจะมีเทคนิคและวิธีการรับมือที่ต่างกัน แต่ไม่ต้องกลัวดูคลิปนี้จบรับรองว่าเล่นเป็นและรู้งานแน่นอน และสุดท้ายก็คือเรื่องของอาวุธ อาวุธที่แนะนำคืออาวุธธาตุไฟที่ใช้ในเฟส1และเฟส2และอาวุธธาตุมังกรที่เอาไว้ใช้ในเฟส3และสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของอาหาร อาหารอันนี้สำคัญมากๆ มันช่วย save ทีมเราได้เลยแหละ โดยวัตถุดิบที่ผมจะใส่เป็นผักออร์แกนิกที่ปลูกด้วยขี้ราทาลอสและกระเทียมบูดเนื่องจากมันเป็นเกรดต่ำสุด และความสามารถของมันก็คือกันตายให้เราได้หนึ่งครั้ง การตายที่ว่าคือถ้าเราได้รับ damage จนถึงตาย เราจะได้รับสถานะหน้าด้านคือกูไม่ตายมึงจะทำไมอ่ะเลือดของเราจะเหลือหนึ่งและลุกขึ้นมาเพื่อรับ damage ต่อไป แล้วก็ตายหาไปจริง ๆ อาจจะฟังดูเหมือนไม่มีประโยชน์ แต่เวลาเล่นจริง มันช่วยได้จริงๆนะ เพราะว่าเราจะมีเวลาลุกมาเติมยาได้ ถ้าเกิดว่าไม่ซวยแบบไปนอนบนลาวาตรงขอบอะนะ และสุดท้ายก็แล้วแต่จะใส่เลย แต่ผมใส่น้ำผึ้งเดือน 9 จากป่าหิมพานต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฮิวโคตรเบียวเลยคือเวลาผมเติมเลือดอะถ้าใส่น้ำผึ้งเนี่ยเราจะได้เลือดเยอะขึ้น แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าม็อกซี่ทำงานจริงๆอะมันทำงานยังไงแบบไม่ปั่นแล้วนะ แบบอันนี้ของจริงเลยตอนที่ม็อกซี่ติดจริงๆอะเดี๋ยวไปดูกัน ก็ครบแล้วนะสำหรับการเตรียมตัวพื้นฐานทีนี้เรามาลุยเฟสแรกกันเลย ในเฟสแรกเราจะซัดกันในลานกว้างที่มีพื้นที่ให้เล่นกว้างมาก และในเฟสนี้จะมีจุด environment หรือว่าจุดสภาพแวดล้อมที่เราสามารถเล่นได้ทั้งหมด 4 จุด นั่นก็คือหลุมระเบิด 3 หลุมข้างซ้าย ขวาและตรงกลาง กับก้อนหินบนเพดาน 2 ก้อน รวมทั้งหมดเป็น 5 จุด แต่เราจะใช้หินแค่ก้อนเดียว ผมเลยนับเป็น 4 จุดสำหรับเฟสแรก ทีนี้สิ่งที่อยากจะระวังเอาไว้ก็คือนั่นคือเรื่องของก้อนหินบนเพดานนี่แหละ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีทั้งหมด 2 ก้อน ก้อนแรกจะอยู่ใกล้กับหลุมระเบิด และอีกก้อนจะอยู่ตรงบริเวณเวทีเฟส2 คนอื่นเล่นยังไงผมไม่ทราบนะแต่วิธีเล่นของผมคือผมจะเก็บหินก้อนนี้เอาไว้ใช้ในเฟส 2 เสมอผมจะไม่ใช้หินนี้ในเฟสแรกเด็ดขาดผมเล่นออนไลน์มาก็ไม่มีใครใช้หินหน้าเวทีในเฟสแรกคือใช้ไปมันก็ไม่ได้ถึงขั้น quest ล่มนะแค่โอกาสที่ก๊อกจะไปยืนตรงนั้นตั้งแต่ต้นเฟสอ่ะมันน้อยและมันก็ไม่คุ้มด้วยเพราะว่าเฟสแรกเราไม่จำเป็นต้องใช้หินก้อนนั้นในการช่วยเร่ง damage เลยเราจะปล่อยหินหน้าเวทีเอาไว้เลยในเฟสนี้ลืมมันไปได้เลย ทีนี้เรามาดูเรื่องหลุมระเบิดกันหน่อยปกติหลุมระเบิดอันนี้เท่าที่ผมรู้คือมันจะทำปฏิกิริยากับไฟและระเบิดหรือก็คือมันจะปะทุขึ้นมาถ้าก๊อกใช้ท่าที่เอาแขนปาดพื้นเป็นวงกว้างไปโดนหลุมตอนมันกวาดพื้นแขนของมันจะมีแสงไฟส้มๆให้เห็นนั่นแหละจังหวะปาดส้มๆตอนนั้นถ้าเกิดว่าแขนไปโดนหลุมมันก็จะปะทุและทำ damage 2,050 ต่อครั้งเป็นจำนวน4ครั้งสูงสุดขึ้นอยู่กับว่ามันไปยืนตรงระเบิดนานแค่ไหนด้วยนะ และอีกวิธีก็คือใช้ pot ระเบิดที่มีใน map เก็บมายิงใส่พื้นก็ได้เหมือนกันแค่กะจังหวะให้มันไปยืนบนหลุมให้นานที่สุดก็พอ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของท่าโจมตีในเฟสแรกในเฟสนี้จะไม่มีอะไรหวือหวามากมันก็ตามประสาพวกตัวใหญ่ๆนั่นแหละมีท่าพ่นน้ำมันไปทางตรงท่าพ่นปาดข้างมีท่ากระโดดทุบและยกตัวทุบแล้วก็ท่าปาดแขนที่บอกไปว่าแขนมันจะติดไฟส้มๆแล้วก็ท่ากัดข้างหน้าเอาจริงๆเรื่องของท่าโจมตีผมตั้งใจจะไม่โฟกัสไปทั้งหมดเพราะว่ามันจะยาวและก็ไม่ได้มีท่าโจมตีเยอะหรือว่ายากเอาเป็นว่าส่วนนี้ไปเล่นกันเองน่าจะสนุกกว่าครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนิดนึงและระหว่างที่เรากำลังเล่นทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงของฟาเบียสตะโกนนั่นหมายความว่าก็กำลังจะทำการพ่นน้ำมันใส่ฟาเบียสทำให้จังหวะนั้นเราจะมีเวลาในการตีฟรีครู่หนึ่งเราจะใช้ตอนนี้รับคมมีดเติมเลือดเติม buff หรือว่าจะตีฟรีก็แล้วแต่สะดวกได้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการรับมือ ในส่วนของการรับมือกับก๊อกในเฟสแรกไม่ได้มีอะไรมาก เราก็แค่ใช้อาวุธธาตุไฟตีไปบริเวณที่ปีกหรือว่าแขนที่เป็นแขนใหญ่ๆของมันน่ะ แขนใหญ่ๆนะไม่ใช่แขนเล็กๆ ก๊อกมันจะมีแขนเล็กอยู่ด้านหน้าด้วย อันนั้นตีไปก็ไม่มีประโยชน์ เราจะเน้นไปที่ตีแขนใหญ่ๆของมันแทน จะเห็นได้ว่าในตอนแรกน้ำมันที่เกาะบนแขนของมันจะยังแข็งอยู่ แต่พอเราเอาอาวุธธาตุไฟตีไปสักระยะ น้ำมันที่เกาะแขนก็จะเริ่มละลาย และเราจะเห็นได้ว่าน้ำมันดำๆมันขยับขยุกขยิก อันนั้นก็คือมันละลายแล้ว มันรับ damage เต็มๆเลย ในจังหวะนี้อาวุธจะตีเข้าแบบเต็ม damage และต่อให้ไม่ใช่อาวุธคมขาวก็ยังตีเข้าเหมือนกันเพราะว่ามันอ่อนตัว แต่สถานะละลายแบบนี้จะอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งมันจะกลับมาแข็งอีก แล้วเราก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ หลบการโจมตีตีแขนให้ละลายแล้วก็ตีซ้ำๆ ถ้ามันรับ damage ที่แขนใหญ่มากพอระดับหนึ่งมันก็จะล้มให้เราตีฟรีแป๊บหนึ่งด้วย แล้วก็อีกอย่างที่ต้องระวังหน่อยนั่นก็คือเรื่องของน้ำมันบนพื้น เวลาที่ก๊อกสู้มันจะปล่อยน้ำมันลงมาบนพื้นเป็นระยะ น้ำมันพวกนี้จะทำให้เราหนืดเวลาที่เราเดินเข้าไปใกล้ๆ หรือว่าเราจะเดินช้ามากๆ และมันจะติดไฟจนระเบิดได้ ถ้าเกิดว่าได้รับ damage จากไฟของตัวก๊อกเอง และเราไม่สามารถจุดให้ระเบิดเองได้นะทำได้แค่ระวังอย่าเหยียบอย่าเข้าใกล้ ต่อมา phase นี้ก็จะเป็น phase ที่ไม่นานมากถ้าเทียบกับ phase แรก นั่นก็คือ phase ที่ 2 นั่นแหละ นับได้ว่าเป็น phase ที่ง่ายที่สุดแล้ว phase นี้ดูง่ายๆก็คือก๊อกจะหันไปพ่นลาวาใส่กำแพงจนสิ่งกีดขวางมันละลายและเปิดทางให้เราปีนไปยังจุดต่อไป แต่ก่อนอื่นอย่าลืมที่จะเก็บ shield Mantle Bug มาใช้ด้วย เวลาที่มันเข้า phase 2มันจะทำการพ่นไฟและทำให้ถ้ำกลายเป็นลาวา อากาศในนี้จะทำให้เลือดของเราลดลงเรื่อยๆ ตรงจุดนี้เราจะมี environment ที่สามารถเล่นได้ 3 อย่างไม่นับปืนนะ นั่นก็คือก้อนหินระเบิดฝั่งซ้ายมือ 3 ก้อน และคันโยกที่เอาไว้ตอกไข่ก๊อกด้านขวา และก้อนหินบนหัวที่เรา save เอาไว้จาก phase แรกเอามาใช้ใน phase นี้ได้ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของหินระเบิดก่อนเลยละกัน ถ้าเราหันหน้าเข้าหาก๊อกซึ่งเราก็ต้องหันอยู่แล้วแหละ หินระเบิดจะอยู่ด้านซ้ายสุดเลย เราจะเอาหินที่ไปโยนตอนมันล้มมาฝั่งหินก็ได้ หรือว่าเอาไปล้มตอนฝั่งไหนก็ได้ หรือง่ายๆก็คืออยากใช้ตอนไหนก็ใช้ไปเลย หรือจะเอาไปโยนเล่นก็ตามสะดวก แล้วก็หินระเบิดพวกนี้มันจะทำ damage ไฟ ถ้าเราโยนใส่แขนมัน2ลูก น้ำมันที่แขนมันจะละลายทันทีเลยด้วย เดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้ซ้ำนะ ส่วนเรื่องของการล้มเราจะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวล้มซ้ายเดี๋ยวล้มขวาจะโยนหินใส่หลังก็ดันหันไปอีกทาง เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันล้มฝั่งไหนแล้วมันจะหันหลังไปทางไหน ในส่วนนี้จากที่ผมเองได้ทำการทดลองมา มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำ damage กับแขนข้างไหน อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าถ้าเกิดว่าเราตีแขนปีกมันจะได้รับ damage มากพอ มันก็จะล้มใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันเลย โถม damage ไปที่แขนข้างไหน ข้างนั้นก็ล้ม ผมโถม damage ไปที่แขนข้างซ้าย มันก็ล้มไปฝั่งซ้าย ผมโถม damage ไปที่แขนข้างขวา มันก็ล้มไปฝั่งขวา ผมได้ทำการทดลองกับ bot โดย bot มันจะไปกองกันฝั่งขวาหมด ล้มกี่ครั้งขวาทุกครั้ง เพราะมันตีกันอยู่แต่แขนขวา
No better time to go on the adventure.
We can take it back now. No better time to go in the abyss.
เพราะงั้นผมเลยสรุปไว้ว่าทิศทางการล้มขึ้นอยู่กับแขนที่เราตี แต่เวลาไปเล่นออนไลน์จริงๆ มันจะมีการกระจัดกระจายของคนไปกองกันซ้ายบ้างขวาบ้างทำให้เวลาที่มันล้มเราจะคาดเดาไม่ได้เลยว่าฝั่งไหนจะทำ damage มากกว่ากัน ถ้าเล่นกับเพื่อนในตี้ก็นัดกันตีไปเลยจะเอาซ้ายหรือว่าขวา ถ้าจะให้คุ้มๆก็ต้องเล่นที่ฝั่งซ้าย พอมันล้มปุ๊บเราก็ให้ 3 คนตีหลังเพื่อเอาปืนออก และอีกคนก็ไปโยนระเบิดใส่ พอมันลุกขึ้นมาก็ยังมีหินบนหัวไว้ใช้ หรือจะเก็บไว้ใช้ตอนหลังก็ได้ เพราะว่าหินยังไงก็ได้ใช้อยู่ดี และก็จบเรื่องหินระเบิดกับการล้มของมอนไปแล้วใช่ไหม ต่อมาก็จะเป็นส่วนของคันโยก คันโยกอันนี้จะทำ damage ตายตัวคือ 8,200 หน่วย เท่ากับหลุมระเบิดแบบโดนครบทุกดอก 1 หลุม คันโยกนี้จะมีข้อควรระวังอยู่ก็คือ ตอนที่ก๊อกมันเบนมาฝั่งซ้ายเราห้ามใช้เด็ดขาดเลย ไม่งั้นวืดแน่นอน เพราะว่าก๊อกมันอยู่ในจุดที่มันจะไม่โดนกระแทก ไม่งั้นมันจะเป็นแบบในคลิปนี้ คันโยกจะอยู่ฝั่งขวามือเรา เราจะใช้ก็ต่อเมื่อตัวก๊อกอยู่ตรงกลาง หรือว่าเบนมาฝั่งขวาเท่านั้น ตรงกลางมันเหมือนจะไม่โดน แต่เวลาใช้มันจะโดนหางมันเลยยังล้มได้ แต่ตอนผมใช้คันโยกผมจะใช้หลังจากที่มันโดนปืนไปแล้วมากกว่า เพราะว่าเมื่อก๊อกโดนปืนแบบชาร์จเต็ม มันจะเปลี่ยน phase ไป phase 3ไวมาก แต่จริงๆแล้วมันก็คือ damage ของเราถึงนั่นแหละมันเลยเปลี่ยน phase เพราะงั้นผมเลยจะใช้เวลาตอนที่มันโดนปืนชาร์จเต็มยิงที่ 67,650 damage และกดคันโยกต่ออีก 8,200 damage ยังไงลุกขึ้นมามีโอกาสย้ายแน่นอน ต่อมาก็เป็นเรื่องของการใช้ปืนที่หลุดออกมาดีกว่า ปืนนี้จะชาร์จตัวเองได้แต่มันจะชาร์จช้ามากๆ แบบช้ามากๆ ไม่แนะนำให้ปล่อยเอาไว้ และแนะนำเป็นอย่างยิ่งว่าควรชาร์จให้ครบ 3 สายด้วย วิธีทำให้ปืนหลุดออกมานั้นทำได้ง่ายๆ ด้วยการตีมันให้ล้มแล้วก็วิ่งไปซัดหลังมันจนหลังมันแตก พอหลังมันแตกปุ๊บ ถ้าเราตีต่อไปอีกระยะหนึ่งปืนก็จะหลุดออกมาให้ใช้ ตอนเรากำลังดึงสายตัวเราจะถูกจำกัดการเคลื่อนไหวทำได้แค่เร่งความเร็วนิดหน่อยกับกระโดดพุ่งตัวที่มีช่วงเวลาการลุกที่นานพอสมควร ด้วยเหตุผลบางประการในตอนที่เรากำลังลากสายก๊อกจะเล็งเราเป็นพิเศษให้เรากะจังหวะกระโดดหลบให้ดี หรือถ้าโชคดีหน่อยนาเดียก็จะยิงพอสกัดการพ่นของก๊อกได้ หรือเพื่อนอาจจะล้มก๊อกได้ อันนี้ก็รอดตัวไป อย่างในคลิปจะเห็นได้ว่าก๊อกกระตุกอยู่ 2-3 รอบก่อนจะลุกมาแล้วอ้าปากพ่นลาวาแต่ว่าโดนนาเดียขัดยังไม่วายหน้าด้านลุกมากัดผมจนล้มอีก ผมเลยเอาหินที่เก็บไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนมาหยอดหัว แล้วก็หยิบสายไปต่อปืนแบบชิวๆ สายชาร์จปืนถ้าเกิดว่าเราทำหลุดมือมันจะค่อยๆไหลกลับที่มันช้าๆเราไม่ต้องรอให้มันกลับไปถึงจนสุดก็ได้เราสามารถหยิบมันขึ้นมาแล้ววิ่งต่อได้เลย และอีกอย่างที่ควรรู้เอาไว้ก็คือตอนที่เรากำลังเสียบสายชาร์จตัวเราจะเป็นอมตะไม่รับ damage และจะไม่กระเด็นไม่ว่าจะโดนอะไรก็ตามเหมือนในคลิปที่ผมใส่สายชาร์จแล้วก๊อกตบลงมาผมก็ไม่เป็นอะไรเลยเราสามารถกะจังหวะดีๆแล้วใช้จุดนี้เป็นประโยชน์ได้เช่นกัน แล้วก็อันนี้ผมไปเจอมาต้องขอบคุณเพจคุณเคนด้วยนะครับนั่นก็คือในเฟส 2ถ้าเกิดว่าเราใส่เพชรที่ชื่อว่า Outdoor Man ที่เป็นเพชรเลเวล1ในตอนที่เราลากสายชาร์จเราจะลากไวมากๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อันนี้ก็เป็นทางเลือกได้เลยแต่ผมใส่แหละเพราะว่าเราสามารถ standby ไปยืนรอสายที่ไกลที่สุดได้ตอนปืนตกสำหรับผมมันนับว่ามีประโยชน์มากๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างใส่ Outdoor Man กับไม่ใส่ว่าความเร็วมันต่างกันขนาดไหนนะครับ เมื่อเราชาร์จปืนแล้วก็ทำ damage กับก๊อกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าปืนจะชาร์จเต็มเราสามารถสังเกตได้จากแสงเป็นแท่งที่โผล่มาจากตัวปืนหรือว่าจะดูแจ้งเตือนขวามือก็ได้เหมือนกันพอปืนชาร์จเต็มแล้วเราก็หามุมยิงถ้าก๊อกไม่ได้อยู่ในระยะยิงก็สามารถหันทิศทางได้ด้วยการเลื่อนที่ด้านข้างของปืนแต่ให้ชัวร์สุดก็ยิงตอนมันล้มจะดีมาก เฟสนี้ท่าโจมตีก็ไม่มีอะไรมากมันจะมีท่าพ่นลาวาที่พ่นลงมาจุดเดียวแล้วค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นจากนั้นก็ระเบิดตามหลังอันนี้แรงแต่เราสามารถกระโดดซุปเปอร์แมนหลบได้ หรือถ้าเกิดว่าเราโดนท่านี้ไปตั้งแต่ที่มันเริ่มพ่นเลยให้เรานอนต่อไปอย่าขยับตัวอย่าลุกอย่าทำอะไรทั้งนั้นให้นอนต่อไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าในตอนนี้เราจะนอนนานมากและเราจะเป็นอมตะตอนที่เรานอน จังหวะที่เรานอนเราจะเป็นอมตะไม่มีอะไรมาทำเราได้ทั้งนั้นเราก็แค่นอนรอให้ระเบิดรอบ2มันทำงานแล้วค่อยลุกเพราะถ้าเกิดว่าเราลุกตอนที่ระเบิดรอบแรกมันพ่นเสร็จพอเราลุกปุ๊บแอนิเมชันลุกเสร็จเราก็จะโดนก๊อก2ทันทีเลยก็มีโอกาสตายได้ กับอีกท่าคือพ่นลาวาจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งแล้วก็ระเบิดตามหลังเหมือนเดิม อันนี้หลบง่ายๆเพราะว่ามันง้างนาน เราก็ดูเอาว่ามันพ่นจากฝั่งไหนไปฝั่งไหนแล้วก็หลีกทางซะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นท่าตบกับ ท่าพ่นน้ำมันควายๆก็ไม่มีอะไรต้องสนใจละ และสุดท้าย phase ที่ 3 เป็น phase ที่ต้องใช้อาวุธธาตุมังกรในการสู้ เราไม่จำเป็นต้องสลับระหว่างไฟกับมังกรก็ได้ เพราะว่าถึงแม้บางช่วงมันจะมีตัวเคลือบน้ำมันอยู่ แต่น้ำมันพวกนั้นก็เป็นน้ำมันที่ละลายแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟละลายซ้ำตีเข้าอยู่ดี เราสามารถใช้อาวุธธาตุมังกรตี phase นี้จนจบเกมได้เลยสำหรับผมใน phase นี้การโซโล่คือยากที่สุดแล้ว เพราะว่าเราต้องทำ damage ไปด้วย และต้องคอยหลบระเบิดลาวาด้านล่างไปด้วย มันโคตรจะวุ่นวายเลยวุ่นวายมากๆ ใน phase นี้ก๊อกจะบินขึ้นมาด้านบน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จะไปเติมของที่แคมป์ผมแนะนำให้ไต่ขึ้นมาแซงก๊อกให้ได้ แล้วไปยืนตรงกากบาทที่ก๊อกจะบินขึ้นมา การยืนตรงนี้จะช่วยลดโอกาสการโดนท่าพ่นลาวาของมันได้ เพราะมันจะพ่นจากด้านในออกไปด้านนอก แต่มันไม่สามารถพ่นใต้ตัวมันเป๊ะๆได้ หลังจากนั้นมันจะเริ่มทิ้งลาวาลงมา ทีนี้ก็หลบให้ดี และระหว่างหลบก็ต้องยิง pot ใส่มันด้วย จุดที่แนะนำให้ยิงนั่นก็คือหัว หาง และปีก และการยิงทุกครั้งควรชาร์จก่อนยิงจะดีมาก วิธีเช็คว่าทำ damage โอเคไหมก็ให้ดูว่าที่เรายิงไปมันเป็นเลขสีเหลืองหรือเปล่า ถ้าเป็นเลขสีเหลืองแบบชาร์จ โดยปกติแล้วจะทำ damage เกิน 400 แน่ๆ ถ้าโดนจุดที่ว่า แค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับเทคนิคการยิงในแต่ละลูก และถ้าเกิดว่าเราทำ damage ได้ถึงในตอนที่มันบิน มันจะร่วงลงมาให้ตี และเริ่มต่อสู้ต่อทันที ด้านบนนี้จะมีจุดทำ damage อยู่ 2 จุดนั่นก็คือจุดซ้ายสุดกับจุดขวาสุดของโซน จะมีก้อนหินอยู่ 2 ก้อน เราสามารถใช้หินนี้ทำให้มันร่วงลงมาได้ตอนที่มันบิน หรือจะใช้ตอนที่มันลงพื้นแล้วก็ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราใช้หินโดนมันจะล้มให้เราตีฟรีอยู่ระยะหนึ่งเลย และใน phase นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ มีแค่ทำ damage และคอยหลบท่ามันก็พอ โดยปกติแล้วถ้าเล่นออนไลน์กับคนอื่นๆ โอกาสผ่าน damage check ก็จะสูงมากๆ เอาจริงๆเนื้อหาใน phase นี้แทบจะสั้นกว่า 2 phase แรกมากเลยแหละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ มันมีแค่สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการโจมตีและการใช้ก้อนหิน และสิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือท่าโจมตีบางท่าและระวังระเบิดลาวาบนพื้นสรุปง่ายๆสำหรับ phase 3 ก็คือใช้ pot ที่มัน drop ยิงใส่มันจนร่วงลงมาให้เราตี แล้วก็ใช้หิน2ฝั่งในตอนที่มีโอกาส แล้วก็หลบท่าโจมตีหนักๆให้ได้เป็นอันจบหลักสูตรพื้นฐานสำหรับ phase 3 เอาล่ะหลังจากนี้เรามาดูข้อมูลรายละเอียดยิบย่อยของ phase 3 ที่เราควรรู้กันไว้ดีกว่า ใน phase 3 จะเป็น phase หลักที่เราฟาร์มชิ้นส่วนพิเศษที่ใช้ในการอัปเกรดอาวุธให้เป็น Gogmazios และชิ้นส่วนที่ว่ามาจะเกาะอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายก๊อก เราสามารถทำการโจมตีให้จุดเหล่านั้นแตกได้ โดยแต่ละจุดที่เราตีแตกจะให้โบนัสเป็นชิ้นส่วนอัพอาวุธ 4 ชิ้น ก็คือล็อกไว้เลยนะ 4 ชิ้นต่อ 1 จุด ยิ่งตีหลุดเยอะ ยิ่งตีแตกเยอะก็ยิ่งได้เยอะตอนจบเกม และเรายังสามารถรู้ได้ว่าเราผ่าน damage check หรือยัง ผ่านการฟังที่นาเดียพูด โดยนาเดียจะมีบทพูด 3 แบบแบ่งเป็น 3 phase ตามนี้
Power in check. You seem to be containing power. Keep it up. Not keeping his power in check. Attack it.
โดยเราสามารถนำไปอ้างอิงได้เลย นาเดียจะพูดประโยคเดิมตลอดไม่มีเปลี่ยนไม่ว่าจะเล่นไปกี่รอบ แต่ตรงนี้ก็มีส่วนที่ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมด้วย อาจจะช่วยให้หลายๆคนไม่งง คือในตอนที่นาเดียมันแจ้งสถานะ damage check หลายๆ ครั้งนาเดียจะไม่อัปเดตให้ อย่างเช่น นาเดียแจ้งว่า damage check ของเราไม่ผ่านนะ แต่พอก๊อกมันปล่อยท่าใหญ่กลายเป็นว่าเรากันได้ ทุกคนรอด ก็ไหนว่าไม่ผ่านไงทำไมรอด สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะว่านาเดียไม่ได้อัปเดตสถานะให้นั่นเอง คือตอนที่นางแจ้งอะ damage เราอยู่ในจุดที่มันไม่ผ่าน แล้วก็ไม่ได้เกือบผ่านด้วย คือต่ำกว่าเกณฑ์เลย แต่จังหวะที่ตัวมันแดง ทีมเราอาจจะโถมท่าใหญ่ประเคน combo กันสุดตีน จนเปลี่ยนจากไม่ผ่านให้เป็นผ่านในเวลาสั้นๆได้ พอ damage check มันผ่านนาเดียมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนแล้ว เพราะมันจะแจ้งว่าก๊อกกำลังจะโจมตีแทนทำให้มันไม่ได้อัปเดตสถานะ damage check ให้เรา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางครั้งแจ้งว่าไม่ผ่านแต่กลายเป็นผ่านนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาส่วนสุดท้ายละนั่นก็คือเรื่องของท่าใหญ่ที่ก๊อกจะใช้โจมตีเรา เราจะรู้ได้ยังไงว่าก๊อกใกล้จะใช้ท่าใหญ่ตอนไหน โดยส่วนใหญ่แล้วนาเดียจะเป็นคนแจ้งสถานะ damage check ก่อนที่ก๊อกจะใช้ท่าใหญ่ประมาณ 1 นาทีหรือว่าน้อยกว่านั้น แต่ชัวร์สุดคือก่อนที่ก๊อกจะชาร์จตัวแดง มันจะบินขึ้นฟ้าและวนก่อนจะลงมาชาร์จ จังหวะนี้คือจังหวะที่ทุกคนต้องเตรียมตัวประเคนทุกอย่างที่มีใส่แบบสุดตัว เพราะมันจะรับ damage เยอะมากๆ ตีเท่าไหร่เข้าทุกดอก หรืออีกวิธีที่สังเกตง่ายๆ ก็คือ ตอนที่มันบินขึ้นไปให้ดูหลอดเลือดของเรามันจะกระพริบหนักมากแล้วก็นานมาก นั่นหมายความว่ามันกำลังจะบินวนและชาร์จตัวแดงนั่นเอง
Pedal, whip, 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 wop, wop. Pedal, whip, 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 wop, wop.
พอมันชาร์จตัวแดงเราก็โถมตีมันให้สุดตัวตามที่บอกเลย แต่เราต้องระวังให้ดี เพราะว่าที่พื้นจะมีระเบิดด้วย และก่อนที่ก๊อกจะบินกลับขึ้นฟ้า มันจะม้วนตัวอีกรอบ ตอนมันม้วนตัวคนที่อยู่ด้านหลังจะโดน damage จนล้ม และถ้าจังหวะไม่ดีเราอาจจะลุกไม่ทันและตายได้
뭐야, 이 씨발 수류탄. 뭐야? 아이, 씨발년이 진짜.
และนอกจากนี้ต่อให้เราหลบก๊อกได้ก็ยังต้องระวังอีกอย่างนั่นก็คือระยะห่างของเรากับก๊อก ถ้าเรายืนใกล้เกินไป เราจะโดนลูกไฟตกใส่ เพราะตอนที่ก๊อกกำลังเผาพื้น มันจะมีลูกไฟออกมาเยอะมากๆ และจะตกใส่คนที่อยู่ใกล้ด้วย ตายกันมาเยอะแล้วไก่ลูกไฟอ่ะแบบเมื่อกี้เลย <laughs> ที่แบบเมื่อกี้ที่ให้ดูอ่ะตายแบบนั้นเลยลูกไฟล้วนๆ แต่ถ้าเรามีอาวุธที่สามารถการ์ดได้ก็การ์ดเองเลย ในกรณีที่ damage check เราผ่านยังไงเราก็กันไหว แต่ก็อย่ายืนใกล้เกินไปเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเรากางโล่ใกล้เกินไป เวลาที่เราโดนลูกไฟ เราก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆ อาจทำให้เพื่อนที่มายืนข้างหลังเรา ถ้าเขาไม่โดนไฟเผา เขาก็จะโดนลูกไฟตกใส่หัวอยู่ดี และจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับท่าโจมตีใหญ่ของก๊อก ผมได้ทำการทดลองบางส่วนมา และได้นำมาให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันเป็นยังไง จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปลองเอง เราไปดูกันเลยครับ จริงๆ แล้วถ้าเรา damage check ไม่ผ่านเรายังสามารถรอดได้อยู่นะ แต่แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าในตอนที่ก๊อกกำลังบินมา ถ้าเกิดว่าตอนนั้นมันไม่บินไปพังก้อนหินในฉาก เราสามารถขึ้นไปยืนบนก้อนหินได้หนึ่งครั้ง หลังจากการระเบิดครั้งแรกมันจะพังหินทุกก้อนทิ้งทันที หลายคนน่าจะสงสัยว่า Farcaster หรือว่าผงเขียวสามารถใช้ได้ไหม ผมได้ลองมาแล้วผลลัพธ์คือไม่สามารถใช้ได้ และ Fast Travel ก็จะถูกปิดใช้งานเช่นกัน ไม่สามารถวาร์ปกลับแคมป์ได้ แล้ว Farcaster จะใช้ได้ตอนไหนหรือว่าควรใช้ตอนไหน ผมได้ลองมาแล้วเราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันยังไม่ชาร์จตัวแดง นั่นหมายความว่าถ้า damage check เราไม่ผ่านแล้วเราจะหนีเพื่อ save ตัวเอง เราต้องใช้ Farcaster ตอนที่มันบินวนขึ้นฟ้าแบบในคลิป ในคลิปจะเห็นได้ว่าผมปา Farcaster ตอนมันบินวนก่อนจะลงพื้นแค่ไม่กี่วิ แล้วผมก็กลับแคมป์ไปเติมของ จากนั้นก็กลับขึ้นมาทันที สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมยืนอยู่ตรงนอกสนาม ตอนที่ก๊อกระเบิดท่าใหญ่ ผมก็ไม่เป็นอะไร ไม่โดนอะไรเลย เพราะในพื้นที่นั้นมันเป็นจุด save นั่นเอง และเนื้อหาของคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ และถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ หรือใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยครับ ผมจะไปหาคำตอบมาให้ และถ้ามีข้อมูลตรงส่วนไหนผิดพลาดหรือว่าขาดตกไปก็สามารถแนะนำกันได้ครับ ผมจะปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้เหมือนกัน และคลิปนี้ก็เป็นเพียงแนวทางการเล่นพื้นฐานเท่านั้น สามารถนำไปปรับใช้ได้ถ้าเกิดเราเล่นจนชำนาญแล้ว เพราะว่าทั้งหมดที่ผมทำก็เป็นเพียงแนวทางการเล่นพื้นฐานที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะสามารถเข้าใจและเล่นตามได้ง่าย ๆ ครับ และสุดท้ายก็ขอขอบคุณสมาชิกผู้ใจดีทุกๆคนที่ยังอยู่สนับสนุนกันนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย และใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ครับ ทุกราคาได้รับสิทธิ์เท่ากันหมดเลยนะ แต่ราคาที่ต่างกัน 10 บาท 15 บาท ก็เป็นเพียงแค่ช่องทางสำหรับผู้ที่อยากสนับสนุนเพิ่มเติมครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ